เมื่อกี้ไม่เห็นมีเหมือนเป็น map Nagoya ป่ะครับ ถ้าเจอ free map ฝากเก็บไว้หมดเลย <laughs> ขอบคุณมากครับ อันนี้เรากำลังมาร้านทงคตสึ นี่ทีมอะไรอ่ะ ชื่อทีมอันนี้ทีมเอ่อฮอกไกโดไฟเตอร์ เสื้อหมูมีขายมั้ย นี่ครับ เป็นร้านที่ทีมเบสบอล ของ Nagoya ต้องมาตีนะ ชิวให้ครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู ชิวให้ครับ ผมอยู่ที่ร้านทงคตสึนะครับ ประจำเมือง Nagoya นะครับ และร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของทีมเบสบอลของ Nagoya ด้วยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการจริงครับมาจานเบ้อเร่อเลย แล้วก็หอมมากนะครับ นี่ครับ มาพร้อมตัวกะหล่ำซอยนะครับ ตามสไตล์เขาละญี่ปุ่นแล้วก็มิโซะแล้วก็ข้าวครับ นี่ครับ อันนี้เขาจะมี ทีมเบสบอล ครับอยู่ มีเสื้อเบสบอลอยู่นะครับ โอเค ขอชิมก่อนละกัน ชิมไว้ให้ครับ